คนเห็นโคลนนี่ไหม นี่ค่ะ โคลนเต็มๆใส่หน้า มาดูสิว่า สบู่ไดเม่มันจะล้างออกไหม มาดู ดูสิไปฮะโคลนมาเต็มๆเลยกลัวสิวขึ้นอ่ะ เดี๋ยวล้างหน้าก่อน เนี่ยทุกคนไปเล่น ATV มาแล้วแบบอุ้ยเจออะไรบ้างก็ไม่รู้กลัวหน้าเป็นสิวมาก แต่จะมาล้างด้วยสบู่ไดเม่มาดูกันว่ามันจะล้างออกไหม ไม่อยากหน้าเละเลยอ่ะ สิวขึ้นแน่ๆเลย มันจะล้างออกไหมอ่ะ เฮ้ยลืมตาได้ โห ทุกคนดูดิ รู้สึกหน้าสะอาดมากแล้วแบบแข็งแรงขึ้นเลยเมื่อกี้คือรู้สึกแบบหน้ามันแบบขยุกขยิกแบบมันเหมือนมันแบบสิ่งสกปรกมันตกค้างข้างในคือตอนนี้รู้สึกแบบอุ้ยหน้าสะอาดเลยสบู่ไดเม่ล้างออกหมดเลยคือจริงๆอ่ะเหมยลี่กลัวมากเลยนะแบบพิสูจน์โคลนแล้วแบบเอาจริงๆหน้าเหมยลี่พังได้เลยแต่พิสูจน์แบบตรงโคลนให้ทุกคนเห็นทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเหมยลี่หาหน้าแบบเต็มๆเลยให้สะใจไปเลยแต่สบู่ไดเม่ล้างออก